พาทุกท่านมาชมโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งของเมืองกำแพงเพชรครับ วัดดงหวาย ก่อนอื่นให้ได้ชมป้ายที่มีอยู่สองป้ายก่อนนะครับ เป็นป้ายเดิมในยุคแรกๆ แล้วก็ป้ายในยุคถัดมา กับที่นี่คือวัดดงหวาย เมืองมรดกโลกกำแพงเพชร เราจะชมส่วนต่างๆไปด้วยกันครับ ส่วนป้ายที่เป็นโลหะในอดีตนั้นนะครับ เป็นป้ายข้อมูลโลหะก็หายไปเรียบร้อยนะครับ หลายๆแห่งจะเป็นแบบนี้เลยก็คือมีการแกะออกไปแปลงสภาพไปเป็นมูลค่าอย่างอื่น หมายถึงขโมยป้ายครับ เดี๋ยวเราจะไปชมรายละเอียดของโบราณสถานวัดดงหวาย สำหรับที่ตั้งของวัดดงหวายนะครับ ห่างจากประตูสะพานโคม ซึ่งเป็นประตูของเมืองกำแพงเพชร ฝั่งที่เชื่อมโยงไปยังสุโขทัย ห่างออกมาประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตร กับด้านนี้คือถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ ที่เชื่อมไปยังสุโขทัย วัดนี้ครับวัดดงหวายตั้งอยู่ทางทิศเหนือครับของกำแพงเมืองของกำแพงเพชร เดิมนั้นถนนที่เชื่อมกำแพงเพชรกับสุโขทัย ก็คือถนนที่เรียกว่าถนนพระร่วงครับ เป็นทางหลวงแผ่นดินสายแรกของประเทศที่ถูกขนานนามอย่างนั้นนะครับ ในส่วนของโบราณสถานวัดดงหวาย เราจะเห็นผังของวัดตั้งอยู่ในแนวแกนตะวันออกตะวันตก เดี๋ยวเราจะมองการวางตัวของโบราณสถานแกนตะวันออกตะวันตกด้วยกันครับ ครับสำหรับผังในแบบสุโขทัยนะครับ ผังของวัดในสมัยสุโขทัยจะเป็นผังในแนวแกนตะวันออกตะวันตกโดยที่ด้านหน้าจะเป็นวิหาร ส่วนของด้านหลังนั้น ถัดออกไปก็จะเป็นเจดีย์ประธานครับ การวางตัวก็จะเป็นแกนแบบนี้ รอบๆเจดีย์ประธานจะมีเจดีย์องค์เล็กเรียกว่าเจดีย์ราย อยู่โดยรอบ แล้วก็ถัดจากพื้นที่เจดีย์ถัดออกไปก็จะเป็นเขตที่เรียกว่าเขตของพระสงฆ์หรือเขตสังฆาวาสนั่นเอง ในส่วนของด้านหน้านี้คือวิหาร โดยที่วิหารจะเป็นลักษณะฐานหน้ากระดานนะครับ ก็คือฐานตั้งตรงหน้ากระดาน ก็ถือว่าเป็นวิหารที่มีขนาดใหญ่ มีทางขึ้นสองทาง มองขึ้นไปด้านบนก็จะเห็น ฐานชุกชี ประดิษฐานองค์พระพุทธรูปครับ เราจะเริ่มมองหลายๆมุม ของ พื้นที่ของวัดดงหวายแล้วก็รายละเอียดไปด้วยกันครับ เดิมนั้นนะครับ พื้นที่ของวัดดงหวายก็ถือว่าเป็นวัดที่มีพื้นที่ ขนาดใหญ่ แต่เมื่อมีการสร้างถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งที่ เราเห็นรถวิ่งอยู่ ในคลิปนี้นะครับ พื้นที่บริเวณนั้นก็ ถูกรื้อถอนบางส่วน ซึ่งก็เป็นเขตที่เรียกว่าเขตสังฆวาสหรือเขตของพระสงฆ์ด้านหลังวัด ทำให้พื้นที่วัดปัจจุบันก็อยู่ชิดกับถนน จะมองเข้ามาเห็นด้านข้างของตัววัด ซึ่งก็จะดูไม่ได้สวยงามอะไรนะครับ แต่ถ้าเข้ามายืนมองด้านใน จากด้านทิศตะวันออกนี้จะเห็น ความยิ่งใหญ่ความสวยงามโดยเฉพาะ องค์พระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่อยู่บนฐานชุกชีบนวิหาร ที่เราจะได้ชมอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ ในส่วนของชื่อวัดดงหวาย เรามาทำความรู้จัก ชื่อวัดกันก่อนสักนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของชื่อวัดดงหวายก็เกิดจากการที่บริเวณนี้ พื้นที่ตั้งของวัดนี้มี ป่าหวาย หนาแน่นครับขึ้นหนาแน่นครอบคลุมพื้นที่การเข้ามาถึง วัดได้จะต้องผ่านดงหวายเข้ามา ในช่วงของการบูรณะการเตรียมการ ที่จะขึ้นทะเบียนเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ กำแพงเพชรนั้นนะครับ ก็มีการตั้งชื่อว่าวัดดงหวาย ในขณะเดียวกันวัดที่อยู่ใกล้ๆกันมีอยู่วัดหนึ่งชื่อวัดเชิงหวาย ก็น่าจะอยู่พื้นที่ที่มีหวายเยอะเช่นกันครับ ในการขึ้นทะเบียนเป็น อุทยานประวัติศาสตร์ก็ขึ้นเปิดอุทยานประวัติศาสตร์ในวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร นี่นี่คือส่วนของชื่อ ของวัดดงหวาย ในส่วนของ เจดีย์ประธานเรามาชมรายละเอียดกันนะครับ เจดีย์ประธานจะเห็นว่ามีฐานเขียงอยู่หนึ่งชั้น เป็นศิลาแลงครับ ฐานด้านล่างฐานเขียงศิลาแลง ส่วนชั้นถัดไปจะเป็นอิฐ โดยที่ ผัง ของฐานเขียงนั้น อยู่ในผังแปดเหลี่ยม เดี๋ยวผมมาให้ท่านได้ชมนะครับ เดินมามุมนี้ ผังแปดเหลี่ยมครับแล้วก็มีชั้นเขียงลดหลั่นขึ้นไปอีกสามชั้น ก็อยู่ในผัง แปดเหลี่ยม ต่อจากนั้นเป็น บัวลูกฟัก บัวลูกฟักสองฐานนะครับ บัวลูกฟักก็คือบัวคว่ำบัวหงายที่มีแถบ เป็นลักษณะแถบสัน ปกติไม่ใช่สันอกไก่ อกไก่จะเป็นสันสามเหลี่ยมแหลมนะครับ สองชั้นถัดขึ้นไป เหนือชั้นบัวลูกฟัก มีอีกชั้นหนึ่ง เป็นบัวลูกแก้วอกไก่ในชั้นที่รองรับ บัวถลา มีบัวถลาสามชั้น ซึ่งยังคงเหลืออยู่บางส่วน โดยที่ส่วนยอดที่เป็นระฆังนั้น ได้พังทลายลงมาพร้อมส่วนที่เป็น บัวถลาสามชั้นนะครับ นั่นคือส่วนที่พังลงมา มุมนี้ก็จะทำให้เราเห็นภาพได้ ชัดเจนขึ้นอีกนะครับ การที่เจดีย์อยู่ในผังแปดเหลี่ยมนี้ ทางศิลปะประวัติศาสตร์ศิลปะก็เรียกกันว่าเป็นความโดดเด่นของ ช่างที่เมืองกำแพงเพชร จึงเห็นข้อมูลในลักษณะของ สกุลช่างกำแพงเพชร ก็คือในเมืองกำแพงเพชรจะมีความโดดเด่นเรื่องของ เจดีย์ในผังแปดเหลี่ยม ครับ ซึ่งลักษณะผังแปดเหลี่ยมนี้ ได้รับอิทธิพล มาจากทางล้านนา จากข้อมูลที่สืบค้นนะครับ แต่ในแง่ของบัวถลาสามชั้นนั้น จะเป็นศิลปะที่โดดเด่นของสุโขทัย บัวถลาก็คือบัวคว่ำซ้อนกันลดหลั่นชั้นรองรับองค์ระฆัง ที่ เจดีย์ประธานของวัดดงหวาย จึงเป็นการผสมผสานของศิลปะ ล้านนาบวกกับสุโขทัยออกมาเป็นฝีมือช่างสกุลช่างของกำแพงเพชร ครับ อีกส่วนหนึ่งที่โดดเด่นของความเป็น กำแพงเพชรก็คือ เจดีย์ประธาน มักจะมีมุกยื่นครับ มีลักษณะเป็นมุกยื่นหรือว่าซุ้ม ของพระพุทธรูปเดี๋ยวผมพาเดินไปชม ในมุมที่เป็นมุกยื่นครับ ออกมาด้านหน้าทางทิศตะวันออก ถ้าไปฝั่งเมืองนครชุม โบราณสถานฝั่งนครชุมเป็นอีกฝั่งหนึ่งของ แม่น้ำปิงของเมืองกำแพงเพชร จะเห็นมุกยื่นทั้งสี่ทิศ ซึ่งลักษณะมุกยื่นแบบนี้จะเรียกว่าเป็น เจติยวิหาร ครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ได้รับอิทธิพลมาจากผู้กาม ข้อมูลที่เล่าต่างๆนี้นะครับ เป็นเรื่องราวที่สืบค้น ผสมผสานจากหลายๆแหล่งมาอธิบายให้ท่านฟัง ครับผมพาท่านเข้าไปชมในส่วนที่เป็น มุกยื่นนะครับ นี่คือส่วนมุกยื่นด้านหน้าทิศตะวันออก มองขึ้นไปก็จะเห็นชั้นบัวลูกฟัก สองชั้นฝั่งนี้ แต่ไม่เห็นบัวถลาเนื่องจากเป็นฝั่งที่ บัวถลานั้นพังลงมาพร้อมกับยอดของเจดีย์ เมื่อมองออกไปด้านหน้าทิศตะวันออกก็จะเห็นวิหาร ที่ต้นไม้บังอยู่ตรงนี้นะครับ พาท่านเดินชมมุมแบบนี้ ด้านข้างของ เจดีย์ประธานพบว่ามี เจดีย์ราย ครับอยู่หลายองค์ ฝั่งนี้มีเจดีย์รายสององค์ เจดีย์รายลักษณะทรงปราสาทยอดก็คือด้านล่างมีเป็นเหมือนช่องปราสาทมีเรือนธาตุ ส่วนยอดนั้นหักหาย ครับ นี่คือลักษณะ ปราสาทยอด คำว่าปราสาทยอดคือด้านล่างเป็น เหมือนปราสาทที่มีเรือนธาตุเข้าไปในตัวปราสาทได้ โดยยอดเป็นแบบ ทรงระฆังครับยอดเจดีย์ ก็จะเรียกว่าปราสาทยอดซึ่งเป็นที่นิยมครับในสมัย สุโขทัย จะเห็นมีส่วนของบัวหงายบัวคว่ำบัวหงายส่วนนี้ครับ ให้ดูมุมนี้จะชัดขึ้นนะครับ นี่ครับที่เป็นคว่ำหงายเรียกว่าบัวคว่ำบัวหงาย การวางตัวของเจดีย์รายหรือเจดีย์องค์เล็ก อัดแน่นแล้วก็ไม่ค่อยเป็นมุมระเบียบมากนัก ก็มีการสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นลักษณะของการ สร้างขึ้นในภายหลังครับตอนนี้เรากำลังเดินชมเจดีย์ราย พื้นที่ที่สันนิษฐานว่าเป็น เขตของพระสงฆ์หรือว่าเขตสังฆาวาส จะเป็นพื้นที่ด้านหลังที่เลยออกไปฝั่งนี้ครับ ที่เรามองเห็นมี รถยนต์วิ่ง ซึ่งก็ ถูกหรือถูก สร้าง โครงสร้างพื้นฐานคือถนน ครอบพื้นที่ที่เป็นด้านหลังของวัดไปเรียบร้อย ฝั่งนี้นะครับ ที่เรียกว่าเขตสังฆาวาส ปัจจุบันจึงไม่เหลือร่องรอย ให้ได้ชม แล้วก็องค์เจดีย์ก็ตั้งอยู่ติดถนน ขับรถผ่าน ก็จะเห็นเจดีย์ตั้งตระหง่านอยู่แต่ก็ไม่ค่อยมีใครแวะ ชมเท่าไหร่เนื่องจากมองด้านข้างจะไม่สวยงาม ครับ ต้องมายืนมองด้านในจากทิศทางต่างๆที่อยู่ด้านใน มุมเหล่านี้ถึงจะสวยงามนะครับ ครับและนี่คือส่วนที่เป็นพื้นที่ที่เรียกว่าเจดีย์ประธาน ของวัดดงหวาย ในช่วงเวลาก่อนที่จะขึ้นทะเบียนเป็น อุทยานประวัติศาสตร์ ที่วัดดงหวายนี้มีชื่อเสียงมากในเรื่องของพระเครื่อง เป็นที่ที่ขุดพบ พระบูชาพระเครื่อง จำนวนมากครับตามรายชื่อที่ ขึ้นให้ ท่านได้รับชม ระหว่างนี้ไปด้วยนะครับ ในยุคสมัยก่อนจะขึ้นทะเบียนเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ การเข้ามาขุดค้น พระเครื่องกลุ่มพระเครื่องที่เมืองกำแพงเพชรนั้นขึ้นชื่อเลยครับ ขึ้นชื่อในการเข้ามาลักลอบขุดต้องว่าอย่างนี้นะครับ จึงเป็นที่มาของพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างเช่นพระซุ้มกอในฝั่งนครชุม ครับ ในส่วนของ วิหารของวัดดงหวายก็มีความน่าสนใจ ซ่อนอยู่ ซึ่งผมต้องบอกว่านี่คือความน่าสนใจอย่างยิ่งต้องใช้คำว่าอย่างยิ่งนะครับ ที่ซ่อนอยู่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมด้านบน พระพุทธรูปที่หลงเหลือร่องรอย จะเป็นลักษณะของการใช้ ศิลาแลง ครับเป็นก้อนเรียงกัน แล้วค่อยมีการนำปูนโอบเข้าไปเป็นชั้นๆ จนได้ รูปทรงที่สวยงามครับ เมื่อเราเดินขึ้นมาบนวิหาร ฝั่งซ้ายนี้ จะมีพื้นที่ที่ใบไม้ ทับถมอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็น พื้นที่ยาวๆไปเรียกว่าอาสน์สงฆ์นะครับ อาสน์สงฆ์ เมื่อเราเดินขึ้นมา แล้วมายืนอยู่ตรงกลาง ก็จะมองเห็น องค์พระพุทธรูปขนาดใหญ่ เพื่อชวนท่านสร้างจินตนาการย้อนกลับไป เมื่อครั้งที่องค์พระนั้นสมบูรณ์นะครับ ครับนี่คือ พื้นที่ ส่วนที่เป็น ฐานขององค์พระพุทธรูปนะครับ ซึ่งเป็นฐานขนาดใหญ่ ความน่าสนใจคือ วัดต้องไม่ธรรมดาแน่ในอดีต ถ้าจะมีพื้นที่ขนาดกว้างแบบนี้ ใหญ่โตแบบนี้นะครับ ให้ท่านได้ชม ความงาม ขององค์พระพุทธรูปที่หลงเหลืออยู่ สิ่งที่จะขอนำท่านมาชมที่ผมบอกว่า เหลือซ่อนอยู่ในพื้นที่นะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาชมกัน ครับ ส่วนนี้ครับ ฐานของพระพุทธรูปนั้นเป็น ฐานบัวครับ เป็นรูปกลีบดอกบัว ยังมีร่องรอยของเส้น ที่ถูกขีดครับลงไปบนปูน เส้นเกสรดอกบัว ลักษณะฐานบัวแบบนี้ มีการเทียบเคียงกับพระพุทธรูปสำริดครับ ฐานของพระพุทธรูปสำริด ที่ไปตรงกับ พระพุทธรูปสำริดเชียงแสนรุ่นหนึ่ง ก็คือพระพุทธรูป จากล้านนา ครับตรงนี้ยังเหลืออยู่ซึ่งถ้าเราไม่ลงมาเดินเราขับรถผ่าน เราจะไม่รู้ว่ามีสิ่งนี้ซ่อนอยู่ ที่โบราณสถาน โดยเฉพาะที่ วัดดงหวายแห่งนี้นะครับ นี่คือร่องรอยฐานพระพุทธรูปที่หลงเหลืออยู่ ในขณะเดียวกันที่องค์พระเองก็มี ปูนที่ผมอธิบายไปว่า ด้านในเป็นศิลาแลง แล้วก็โอบด้วยปูนเป็นชั้นๆ เราจะเห็นคำว่าเป็นชั้นๆตรงนี้เลยครับ โอบเข้าไปจนได้รูปทรงที่สวยงาม ครับนี่คือ ที่วัดนี้อธิบายได้หลายเรื่อง ที่วัดอื่นไม่มี ครับโดยสรุปก็คือเราจะเห็นฐานพระพุทธรูปเป็นฐานบัว ครับแล้วก็มีเส้นเกสรร่องรอยเกสรบัว ในขณะเดียวกันก็เห็น ศิลาแลงขึ้นรูปเป็นองค์พระแล้วก็มีปูนโอบเป็นชั้นๆ เพื่อสร้างเป็นองค์พระพุทธรูปที่สมบูรณ์สวยงาม ให้ทุกท่านได้ชมรายละเอียดอีกครั้งนะครับ ถึงขนาดของปูนที่ใช้โอบเข้าไป สร้าง รูปทรงของฐานบัว ครับแล้วก็ได้เห็นร่องรอยที่ มีการขีดเป็นเส้น เกสรบัว วัดดงหวายของอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร เป็นวัดที่อยู่นอก พื้นที่กำแพงเมืองนะครับ ไม่ค่อยมีผู้คนแวะ มาเท่าใดนักครับ เนื่องจากก็ ต้องบอกว่าขับรถผ่านไม่มีอะไรครับ ถ้าไม่มีสตอรี่หรือเรื่องราว ก็จะไม่น่าสนใจในการแวะ ครับ เรามองมุมนี้เพื่อได้เห็นส่วนต่างๆของ โบราณสถานวัดดงหวาย สำหรับการกำหนดอายุ ของวัดดงหวายนั้นนะครับ อยู่ใน ช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ก็เป็นการกำหนดไว้แบบกว้างๆครับ ปลาย ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ก็คือ ช่วงปีพศสองพัน ขึ้นมานะครับ ก็ฝากเรื่องราวของวัดดงหวายที่มีการผสมผสาน ศิลปะสุโขทัยกับล้านนา มีร่องรอยการหลงเหลือ ของโบราณสถานที่ผ่านการบูรณะ หลังจากก่อนหน้ามีการขุดค้นพระเครื่อง จนเจดีย์ประธานเองก็ได้รับความเสียหาย ครับ เราได้กลับมาเยือนที่นี่ เพื่อที่จะได้มอง ร่องรอยของประวัติศาสตร์ ในยุคสมัย ที่กำแพงเพชรนั้นเจริญรุ่งเรือง กำแพงเพชรถือว่าเป็นเมืองพุทธศาสนาอีกเมืองหนึ่ง สังเกตจากจำนวนโบราณสถานจำนวนวัดที่มีจำนวนมาก ก็มีความรุ่งเรืองของตัวเอง แล้วก็มีศิลปะเป็นของตัวเอง โดยเฉพาะ มีการพัฒนาเจดีย์ที่ผสมผสานสุโขทัยกับล้านนา ออกมาเป็นเจดีย์ฐานแปดเหลี่ยม ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชม คลิปเรื่องราวของวัดดงหวาย ก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของสถานที่ บุญบารมี ของบรรพบุรุษ เมืองกำแพงเพชร เมืองประวัติศาสตร์ได้คุ้มครองพี่น้องทุกท่าน ให้ประสบแต่ความสุขความโชคดี ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะรับชม โบราณสถาน อีกหลายๆแห่ง ต่อไป แล้วพบกันใหม่ครับ